สวัสดีครับ พ่อบ้านแม่บ้านมีปัญหาเรื่องนี้ไหมครับ ที่ว่าถ่าน พวกเนี้ยเวลาเราใช้งานเนาะเราก็คิดว่ามันจะหมดเราก็เลยเอาออกคือถ่านอ่อนนั่นแหละแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งสักทีสุดท้ายก็ไปปนกับไอ้ถ่านใหม่นะครับ ก็เลยมาแก้ปัญหาเรื่องนี้กันดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะมา test กันว่าวิธีการ test ว่าถ่านมันยังเหลือมากเหลือน้อย เราจะ test ด้วยเครื่องนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีไอ้เครื่องวัดกระแสไฟแบบนี้เนาะเพราะว่ามันต้องลงทุนแต่เจ้าตัวเนี้ยเราเรียกว่าตัว batterrytest นะครับ tester นะครับ ก็คือเอาแบตมาใส่ขั้วนะครับ มันก็จะมี test ให้ตัวไม่ถึง100นะ มันก็จะ test ได้2ความจุนะครับ2รุ่นนะครับ ก็ 1.5 โวลต์กับ 9 โวลต์ ถ้าได้ขึ้น 1.28 ขึ้นมา 1.5 นี่ดีนะครับ ก็ถ้า 1.27 ลงมาถึง 1.15 นี่ก็คือไฟอ่อนละ ต่ำกว่านั้นก็คือทิ้งได้เลยนะครับ 9 โวลต์ก็เหมือนกัน 9 โวลต์ก็ 7.8 นะครับ 9 ถึง 7.8 7.7 ลงมาถึง 6 เนี่ยยังใช้ได้ต่ำกว่า 6 ก็ทิ้งได้เลย วิธีการวัดก็ถ่านที่เป็นตัว 9 โวลต์ก็ วัดด้านนี้นะครับ เอาบวกใส่บวกลบใส่ลบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถ่านตามรูปแบบนี้เลยนะครับถ่านทั่วไปถ่านกระดุมก็วัดได้เนาะ เดี๋ยวเรามา test ก่อนเลย ว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะ test จากเจ้าตัววัดไฟตัวนี้นะครับ test จากตัวถ่าน 9 โวลต์ก่อน ลบ ลบบวกบวกเนาะ ลบก็ เจ้าด้านนี้นะครับ รอดูตัวเลขเนาะ อันนี้เป็น 8.64 นะครับ ก็ยังแสดงว่าดีอยู่นะครับ เกินตัวที่เขาบอกไว้ เห็นไหม เกิน 7.8 คราวนี้มาดูบวกใส่บวกลบใส่ลบนะ เนี่ยบวกบวกลบลบ แค่ไปแตะครับ 8.5 ก็แสดงว่าตรงกัน ถือว่า ตัวเลขต่างกันนิดหน่อยเป็นจุดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้กดลงไว้ อันนี้ 1.34 คอนเล็ก มาดูตัวนี้ 1.33 โอเค ใช้ได้ในราคาไม่ถึง 100 นะครับ ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดี มีติดบ้านไว้ไม่เสียหายแน่นอนครับ